สวัสดีครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พ.ศ. 2568 กับผมนายกสมาคมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และกรรมการขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้คนไทย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีความสุขตลอดไป สำหรับภารกิจของสมาคม เราจะดำเนินการพัฒนาโค้ชในประเทศไทยให้มีมาตรฐานระดับสากล โดยประสานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสร้างอาชีพให้กับโค้ช และเรายังดำเนินการพัฒนาเยาวชนไทยให้มีมาตรฐานในการฝึกซ้อมฟุตบอลเป็นระดับสากล รวมทั้งทางสมาคมยังได้ดำเนินการเปิดโรงเรียนสอนอาชีพฟุตบอล ซึ่งจะเรียนควบคู่ไปกับสายสามัญจะทำให้น้องๆเหล่านั้นมีความมุ่งมั่น ที่จะเรียนวิชาชีพฟุตบอล ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องๆชอบ โดยไม่ต้องพะวงเรื่องของการเรียน ซึ่งจะควบคู่กันไปก็จะทำให้น้องๆเมื่อจบแล้ว สามารถที่จะมีงานมีอาชีพเกี่ยวกับฟุตบอลทำได้ รวมทั้งสมาคมจะดำเนินการ เข้าไปช่วยเหลือโดยผ่านหน่วยงานต่างๆ เข้าไปดูแลสังคมไทยในเรื่องของการเล่นฟุตบอล การฝึกฟุตบอล การCSR ในสังคมนั้นให้ปลอดภัยจากเรื่องยาเสพติดให้น้องๆมีสุขภาพร่างกาย ที่แข็งแรงมีระเบียบวินัย ซึ่งอันนี้เป็นภารกิจของสมาคม ซึ่งเราก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ